ขอบคุณครับหลายคนแบบมาอยู่เป็นคนรองสุดท้ายก่อนที่จะถึงอาจารย์อมร ก็ เนื่องจากวันคล้ายวันเกิดนะครับของพี่ป๊อกกับพี่หนุ่มนะครับก็ขอให้มีความสุขและต้องขอบคุณที่เป็นวันดีมากๆเพราะว่าวันนี้เราได้รับนะฮะการเขียนใบสมัครเป็นผู้สนใจ นะฮะในเป็นทายาทรุ่น 4 อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ ขอต้อนรับทุกท่าน เป็นวันมงคลจริงๆครับ
ขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งครับพี่ๆครับ
และที่สำคัญผมขอเชิญพี่คิวมาอยู่ตรงนี้
ว้าว
สองคนเนี่ยคือพี่ป๊อกกับพี่หนุ่มเนี่ยเป็นวันเกิดได้ผลิตทายาทมาหนึ่งคนจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดครับผม
แล้วหน้าตาดีด้วยนะรุ่น 4เนี่ย
แน่
EEC รุ่น 4 ถ้าเป็นหนุ่มก็หนุ่มหล่อสาวก็สาวสวย ที่ชี้ไปที่พี่กิ๊กเพราะว่าเธอสวยครับ แปดริ้วระยองชลบุรีมากันเยอะมากหวังว่าจะรีบสแกน QR code จ่ายตังค์อย่างที่โฆษกบอกนะครับเราจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทุกท่านเลยครับพี่เจิดด้วยความหวังครับโลจิสติกทุกท่านเลยนะครับมาเป็นญาติกันนะครับและจะได้มาฉลองวันเกิดขอให้มีความสุขและเราจะสู่เป้าหมายในการ เป็นคนเก่งเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่นมากกว่าตนเองเพื่อร่วมกันสร้างชาติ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 ไปด้วยกันครับเพื่ออาจารย์แดนของเราครับ ขอบคุณครับขอให้มีความสุขครับหลวงพ่อโสธรคุ้มครองทุกท่านด้วยครับ
และท่านสุดท้ายนะครับ